ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้ใช่หนังสือของทางร้านหรือเปล่าครับ
อืม ไม่ใช่ค่ะ สงสัยน่าจะมีลูกค้าลืมเอาไว้ค่ะ ยังไงขอตัวไปดูลูกค้าต่อนะคะ
ครับ พี่พุทธ
ครับ เฮ้ย
ลองดูหน่อยพี่
ครับผม
ถ้าสายธารตายไปแล้ว แผ่นดิสนั้นมันจะไปอยู่ที่ไหน
รอยนิ้วมือแฝงเยอะอยู่นะครับ แต่มีรอยนิ้วมือหนึ่งครับตรงกับนางสาวสายธารครับ
ยังไม่ตายจริงๆด้วย ตอนนี้ เธออยู่ที่ไหนวะ
ผู้หญิงคนนี้ตายมา25 ปีแล้ว แล้วลายนิ้วมือจะเป็นของเธอได้ไงวะ
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ โอกาสที่คนจะมีลายนิ้วมือซ้ำกันอ่ะมันคือ1 ใน 60,000 ล้านคนเลยนะครับ
ตรวจผิดหรือเปล่าไอ้วุฒิ
ระดับวุฒิอ่ะไม่มีพลาดอยู่แล้ว ที่จะพลาดน่าจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ศพและนิติวิทยาศาสตร์ในสมัยโน้นอ่ะมันยังไม่ทันสมัยเท่าสมัยนี้
ผมว่าสายธารยังมีชีวิตอยู่ครับแต่สวมรอยเป็นคนอื่นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง
ฉันเห็นด้วย น่าจะเป็นการจัดฉากฆาตกรรม
แล้วศพเป็นใครอะ แล้วใครเป็นคนฆ่า
ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องสืบไง